สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาสอนการออกแบบนิตยสารด้วยโปรแกรม InDesign นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะคะ พอเปิดมาเจอหน้าแบบนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปเลือกที่ไฟล์ แล้วเลือก New นะคะ แล้วเลือก Document แล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆไปเปลี่ยนที่ Number of Page พอเปลี่ยนได้ตามที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะ ให้กดโอเค เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆไปเลือกที่เครื่องมือ Legend Frame นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วทำตามเลยนะคะ หน้าแรกเราจะทำเป็นปกนิตยสารนะคะ ให้เพื่อนๆไปเลือกที่ File Explorer แล้วนำรูปที่เราเตรียมไว้มาใส่นะคะ นี่นะคะ ลากมาใส่เลยนะคะ ปรับขนาดนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้หน้าปกนิตยสาร หน้าต่อมานะคะ มันก็จะเป็นหน้าคู่แบบนี้นะคะ นี่จะเป็นส่วนของเนื้อหาของนิตยสารนะคะ ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ไปที่ File Explorer แล้วไปหาข้อมูลที่เตรียมไว้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่เนื้อหานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เพื่อนๆไปที่ไฟล์ Explorer นะคะ แล้วไปเปิดเนื้อหาที่เตรียมไว้ แล้ว คัดลอกมาใส่เลยนะคะ ค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราก็ทำการปรับขนาด แล้วก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์นะคะ พอได้ขนาดตามที่เพื่อนต้องการแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่รูปภาพนะคะ ให้เพื่อนๆไปเลือกที่เครื่องมือ Rectangle Frame นะคะ กดค้างไว้นะคะ แล้วเลื่อนเมาส์มานิดนึงมาเลือกตรงตัววงรีนะคะ แล้วนำมาวาดค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ Explorer ค่ะ แล้วไปนำรูปที่เพื่อนๆจะใส่นะคะ นี่นะคะ ก็ลากมาใส่เหมือนเดิม นะคะ ก็แล้วนี่นะคะ ก็จะเป็นตัวเลือกปรับขนาดของรูปภาพนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งหน้า แล้วหน้าต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อนๆทำตามเลยนะคะ แล้วเราจะใส่รูปภาพตรงพื้นที่ว่างนะคะ นี่นะคะ หน้าต่อไปเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆทำเหมือนเดิมไปจนถึงหน้าสุดท้ายเลยนะคะ นี่นะคะพอเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของหน้าสุดท้ายจะเป็น ปกหลังของนิตยสารนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ไปเลือกเครื่องมือเฟรมนะคะ แล้วก็เปิดไปที่ File Explorer นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้นิตยสารหนึ่งเล่มนะคะ ที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ปกหน้าเนื้อหาแล้วก็ปกหลังนะคะ ค่ะวันนี้ดิฉันขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ